สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับใน Channel YouTube ลาบหมูสตูดิโอนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ ร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่ นะครับ กันไปแล้วนะครับ หลายๆคนก็คงจะสนุกสนานนะครับ โอ้วันนี้ผมจะมา เปรียบเทียบระหว่าง ไอ้เจ้าวิทยุธานินนะครับ
หน้าจอหลัก
ทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งสองยี่ห้อนะครับ
การตั้งค่า
ทั้งสองแบบนะ มันก็เป็นธานินนะแต่ว่ามันคนละแบบกัน วันนี้ผมมีวิทยุธานินสองเครื่องนะครับ จะมา รีวิวนะครับถึงความแตกต่างทั้งเสียงและ ภาพลัดคลื่นนะครับ ว่า มันชัดเจนเครื่องไหนใช้ดีเครื่องไหนยังไงนะครับ ก็ ผมมีอยู่สองรุ่นก็คือรุ่นแรกก็คือเป็นTS 269นะครับ ก็คือเป็นหมายเลขรุ่นเขานะครับ TS 269นะครับ รุ่นนี้จะเป็น basic นะครับ วิทยุรุ่น basic นะครับ วิทยุรุ่น basic แต่ว่า อันนี้เครื่องนี้ผมซื้อมา ในราคา600นะครับ น่าจะ600นะซื้อมาจากตลาด ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นแหละนะครับ อันนี้คนที่บ้านซื้อให้ ปรากฏว่า ฟังใส่ถ่านได้ไม่ถึงเดือนนะครับ พังนะครับ รุ่นนี้นะครับ269เนี่ย TS 269เนี่ยนะครับ พอดีว่าถ่านหมดก็เลยเสียบปลั๊กฟังนิดนึงนะครับ ไปไปมามาพอไปซื้อถ่านมาใส่กลับไม่ดังนะครับ มันไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็เลย มันจะดังก็ต่อเมื่อเราเสียบปลั๊กนะครับ เครื่องนี้นะ TS 269แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็คือ วิทยุธานินเหมือนกันนะครับ เป็น เครื่องใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้เป็นรุ่น hard เป็นรุ่นฮิตเลยนะครับ เป็นรุ่นฮิต กำลังขายดีด้วยนะครับ ก็คือ ยี่ห้อธานิน หมายเลขรุ่น TS 323นะครับ อันนี้จะเป็น วิทยุธานิน อเนกประสงค์นะครับ เล่นบลูทูธได้นะครับ เสียบ แฟลชไดรฟ์เล่น memory card ได้นะครับ รุ่นนี้กำลังขายดีนะ โอเค รุ่นนี้ใส่ถ่านได้ปกตินะครับ ยังไม่เป็นไร ใส่ถ่าน4ก้อนนะครับ แต่รุ่นเนี้ย PS 269เนี่ยใช้ถ่าน3ก้อนนะครับ เนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยว จะมาลอง ฟังเจ้า PS 269ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบปลั๊กนะครับ เพราะว่า ใส่ถ่านแล้วมันไม่ดัง นะครับ ก็ต้องเสียบปลั๊กละ แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยปิดหน้าจอไปเลย นี่ครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยว เชื่อม เสียบเข้ากับ ด้านหลังวิทยุแล้วก็ต้องเสียบเข้าไปกับปลั๊กด้วยนะครับ เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเอาเสาอากาศ ขึ้นให้สุดเลยนะครับ โอ้เสาอากาศสั้นมากนะครับ เครื่องนี้ เสาอากาศค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ มันเป็นคลื่นระยะสั้นเนาะอย่างว่าแหละนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบ ปลั๊ก ใช้ไฟฟ้าดูนะครับ ลองฟังเสียงดูว่ามันจะ ขนาดไหนนะครับ ไหนละปลั๊กเอาปลั๊กอยู่นี่ ก็ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ เสียบตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ก็ลองมาฟังเสียงดูนะครับ ว่าจะดัง ขนาดไหนนะครับ ชัดเจนไหมนะครับ อันนี้คือเอาเสาอากาศขึ้นแล้วนะครับ
คอยกันอยู่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป
มาตรฐาน เฮ็ดออกมาตัวใดก็ตอบโจทย์
นะครับลองหมุนหาคลื่นดู
ไล่โควิดให้มันหนี สินาอยู่ เหลือบัดนี้ฝากแน่เด้อ ฝากพี่น้องทุกหมู่ โควิดในครั้ง
เนี่ยนะครับ เริ่มดังแคกๆแคกๆแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ที่จูนคลื่นหรือว่าตัวหมุนหาคลื่นนี่เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับเนี่ย รุ่นTS 269เนี่ยที่ว่าไปซื้อมาจากตลาดเนี่ย600 บาทเนี่ย นะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับเวลาเราหมุน จูนหาคลื่นนี่เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ภาพลับคลื่นต่างๆเริ่มพังแล้วนะครับเริ่มใช้ไม่ค่อยได้แล้ว ภาพลับมันรับไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เนี่ย คลื่นไม่ค่อยมีเลยนะครับ คลื่นหายากมาก
ชีเด้เป็นผู้คิด
ได้หรือยังคะ
ฟังได้หรอครับ
ฟังได้แล้วโอเคค่ะ ฟังเพลงอะไรดีจ๊ะ
ป้ายอ
คนบายอของใครคะ
โอ้ เนี่ยนะครับ คือมันจะมีเป็นบางคลื่นแล้วก็ชัดเฉพาะคลื่นที่มัน มีสัญญาณส่ง แรงเท่านั้นนะครับส่วนคลื่นในชุมชนอื่นๆนี่รับไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย
แตงแหล่งเรารักมันเฝ้าคอยวัน
โดยรวมนี่ ก็ยัง ไม่ดีนะครับ เพราะว่า เนี่ยมันดังแบบนี้นะครับ แต่เสียงค่อนข้างโอเคนะครับเสียงดังดีฟังชัดนะครับแต่ว่า ภาพรับสัญญาณของคลื่นวิทยุของเจ้าธานินรุ่น269เนี่ย ไม่ดีนะครับแล้วก็เวลาหมุน จูนหาคลื่นนี่รู้สึกว่า มันจะดัง โคกโคกคากๆนะครับดัง เหมือนกับภาพลับมันเหมือนมันคล้ายๆกับ หน้าปัดมันค่อนข้างที่จะเริ่มมีปัญหานะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟัง รุ่น323กันบ้างนะครับรุ่นต่อบลูทูธได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยว ขอถอดปลั๊ก ออกก่อนนะครับ เครื่องนี้นะ เดี๋ยวส่วนเครื่อง323นี่มันใช้ถ่านได้นะครับ ใช้ถ่าน4ก้อนแต่ผมจะขออนุญาตใส่ถ่านนะครับ ดีกว่านะครับ เพราะว่า ไม่อยากใช้ไฟฟ้านะครับโดยที่ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า เครื่องนี้ก็ใช้ไฟฟ้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเครื่องที่2เรามาใส่ถ่านกันบ้างนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันใส่ถ่านไม่ได้นะครับมันไม่ดังนะครับ แต่ว่าเครื่องนั้นเครื่อง323นี่ที่เป็นบลูทูธเนี่ย ที่ต่อบลูทูธได้เนี่ยเขาไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เลยใช้ใส่ถ่านนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หาถ่านก่อนนะครับ อันนี้คือไม่ได้มีการตัดต่อคลิปแต่อย่างใดนะครับเป็นการ ทำสดๆเลยนะครับ นี่ครับถ่าน ถ่าน4ก้อนอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ซื้อไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอามาใช้นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ไปขลุกอยู่กับโทรศัพท์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับถ่าน ก็ เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บเจ้าวิทยุตัวนี้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลอง ฟัง เครื่องใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับนี่ก็เหมือน ธานินเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นลายไม้นะครับ เขาออกแบบมาเป็นลายไม้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเป็น วิทยุที่รุ่นนี้ขายดีนะครับ เหมาะสำหรับ คนชอบฟังเพลงฟังบลูทูธฟังอะไรเนี่ยนะครับสบายเลยนะครับ ซื้อโทรศัพท์มาต่อบลูทูธนะครับ ได้โทรศัพท์มาแล้วก็มาต่อเข้ากับวิทยุนี่ฟังเพลงฟังข่าวได้สบายๆแถมยังปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมได้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ ปรับเบสปรับอะไรได้นะครับเดี๋ยวผมใส่ถ่านก่อนนะครับ ขออนุญาต แกะถ่านออกก่อนนะครับ ใช้ถ่านนะครับ รุ่นนี้แพงนะครับ ถ้าไปซื้อตามห้างก็ หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับเป็น เกือบพันนี่แหละนะครับผมว่า เกือบหลักพันเลยแหละแต่นี่ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคาก็แค่500นิดๆเองนะครับ นี่ครับ ใส่ถ่านแล้วเราก็กด ให้เจ้าสปริง ให้มันยึดตัวถ่านไว้นะครับไม่ให้มันเคลื่อนออกมานะครับ แล้วเราก็ปิดฝาถ่านนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แต่วิทยุรุ่นนี้นะครับธนินเนี่ยนะครับเวลาเราไม่ได้ใช้ หรือว่าเราฟังถ่านหมดเนี่ย ควรจะถอดถ่านออกนะครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำกรดที่มันอยู่ในถ่านเนี่ยมันจะไหลออกมานะครับเนื่องจากว่า ถ่านมันละลายนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องวิทยุเป็นเวลานานนะครับ ถ้าเราไม่ได้ฟังเราก็ถอดทิ้งออกนะครับถอด และการใช้ปลั๊กก็เหมือนกันนะครับวิทยุรุ่นนี้ก็ ไม่ควรเสียบปลั๊กในขณะที่ใส่ถ่านด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้ ระบบมันรวนนะครับหรือว่ามันช็อต นะครับเสียของนะครับโอเค เดี๋ยว ใส่ถ่านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฟังกันเลยนะครับดึงเสาอากาศขึ้นให้สุดเลยนะเสายาวด้วยเครื่องนี้นะครับ ลองฟังดูนะครับ เปิดเครื่องละ เดี๋ยวเราจะมาจูนหาคลื่นกันนะครับ
กระตุ้นใช่ไหมครับ บางคนใส่ยูเรียมันจะเขียวมากเพราะมันเขียวมากแมลงลง
เห็นไหมครับ คลื่นชัดเจนนะครับเครื่องใหญ่นี่คลื่นชัดเจนกว่านะครับ หมุนแป๊บเดียว
รู้ในเหตุ
เนี่ยนะครับ
ให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์
เนี่ยนะครับ
ก็เรายากจน มีการป่วย
นี่นะครับ คลื่นเยอะนะครับ
ในนามีข้าวทุกที่มีอาหารอืดชื่นแบ่งปัน
ยังฟังไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ เอาฟังได้2 วันนี้แหละ
ฟังได้2 วัน
เหตุต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องมีหมายศาลด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันไป
นี่ครับ
นั่งเงียบฝนตลอดมอด
ได้ในระยะไกลเพื่อป้องกันเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวอากาศจะจมตัวเกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการเผาวัสดุเหลือใช้
เนี่ยเสียงคมชัดมากนะครับ
เขาจะ กู ยายเขาก็ถามว่าตำรวจอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็รู้ว่าคนป่วยละเมออยู่ก็ถามไปอย่างนั้นเองที่จริงคนป่วย
เนี่ยคลื่นค่อนข้างที่จะรับได้ดีกว่านะครับ
หมอกขาวสวยสุดเฉลย พันไม้ลายแหลงประชันขันแข็งช่างชวนชื่นเชยสวยไรตำหนิสวยเฉียบเมืองเลยน้ำตกเจ้าเอ๋ยน้ำตกเพียงดิน งามธรรมชาติดี
นี่นะครับโดยรวมมันดีนะครับเนี่ย
ที่มีอยู่ว่าขาด
สัตว์น้ำอยู่อย่างแออัดส่งผลให้สัตว์น้ำอ่อนแอและ ง่ายสำหรับในช่วงสูงเหนือมีกำลังแรง ลมบริเวณอ่าวบนจะมีกำลังขึ้น ตอนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง
เนี่ยนะครับ
ควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สิน
จูนไม่ กี่ครั้งก็ชัดแล้วนะ
ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำฝั่งควรระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
เนี่ยเสียงดังกว่าด้วยนะครับเสียงดังกว่ารุ่นน้อยด้วยนะ
สำหรับ และในช่วงที่ทะเลมีคลื่นจัดเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะก็สรุปก็แล้วกันนะครับก็คือ เจ้าตัวPS 323นะครับหรือว่า PS 323เนี่ย ดีกว่าหลายเท่านะครับดีกว่ามันเยอะเลยแล้วนะครับ เพราะว่าได้ทั้งเสียงคมชัดแล้วก็การจูนหาคลื่นก็ไม่ได้ จูนเยอะจูนแยะอะไรนะครับก็แค่หมุน ให้มันตรงกับความถี่มันก็แค่นั้นเองนะครับแล้วเสียงคมชัดกว่านะครับ โดยรวมดีแล้วก็ ภาพรับสัญญาณคลื่นดีกว่านะครับคลื่นเยอะกว่านะครับ เสาอากาศยาวกว่านะครับ โอเค ส่วนรุ่น269นะครับ ก็คือ มีข้อเสียเยอะเลยแหละนะครับหนึ่งแหละ ต้องใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ จากที่เคยใช้ถ่านได้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ 2การจูนคลื่น นะครับ ค่อนข้างที่จะมีปัญหา เวลาเราจูนมันจะดังคอกแคกคอกแคกนะครับ 3เขาเรียกอะไร 3ภาพรับสัญญาณไม่ดีนะครับ รับได้เฉพาะคลื่นที่มีกำลังส่งสูงๆเท่านั้นนะครับ 4เสาอากาศสั้นนะครับ เพราะว่าคลื่นพวกนี้มันเป็นระยะสั้นนะครับ ก็คือโดยรวมคือเสียง ก็พอฟังได้นะครับ รุ่น269นะครับ ส่วนรุ่น323นี่คือดีมากเลยนะครับ เยี่ยมนะครับ แล้วก็แถมยังมีฟังก์ชันลูกเล่นเยอะด้วยนะครับ ทั้งบลูทูธทั้ง เล่นแฟลชไดรฟ์เล่น memory card นะครับ ได้หมดนะครับ รุ่นนี้ นะครับ รุ่นนี้ ดีกว่าเป็นไหนๆนะครับ รุ่นเนี้ยเนี่ย TS 323เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับ
กำลังใช้การตั้งค่า
ก็ หากชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ
กำลังใช้ระบบแรง หยุด
เพื่อเป็นกำลังใจ
หยุด
ให้กับช่องลาบหมูสตูดิโอด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ หากท่านฟังและชอบนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ